ขั้นแรกนะครับตรงไฟหน้าตรงนี้นะ อ่า ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะ จะมีน็อตยึดอยู่ ฝั่งละจุดนะครับ ซ้ายขวานะ ให้ขันออกนะครับ ขันออกเสร็จแล้วนะครับ มันจะยกออกมาได้แบบนี้ แบบนี้นะ หลังจากนั้นจะมีปลั๊กนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ให้เราปลดออกนะ ปลดออกปุ๊บ ก็จะออกมาแบบนี้แหละ หลังจากที่เราถอดด้านหน้านะครับ มันจะไม่สามารถถอดเจ้าตัว ตัวชุดไฟเลี้ยวตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติด นะครับ มันไม่มีมุมนะครับ เราต้องมาถอดด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็คือถอดน็อตออกให้หมดนะครับ ตรงนี้นะ มีทั้งหมดหกตัวนะครับ ซ้ายสามนะครับ ขวาสามนะ แล้วก็จะมีตรงกลางนี้อีกหนึ่งนะครับ ถอดเลยครับ อ่ะ นี่นะครับ หลังจากที่ยกออกมาแล้ว เราก็จะสามารถเปลี่ยนเจ้าตัว ไฟเลี้ยวได้นะครับ นี่นะ เห็นไหม มันก็จะเห็นจุด มีน็อตยึดนะครับ ก็ซึ่งตัวไฟเลี้ยวหน้าผมที่จะเปลี่ยนนะครับ เลนมันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะ ไม่ใช่สีส้มนะครับ แบบนี้นะ ก็ซื้อมานะครับ มีขั้วหลอดแถมให้เลยนะครับ แล้วก็มีหลอดให้นะ ถือว่าดีครับ ดีครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนกัน ตรงนี้นะครับ จะมีน็อต จริงๆมันจะมีน็อตยึดอยู่สองตัวนะครับ ก็ ถอดนะครับ แบบนี้นะ ถอดแล้วนะครับนี่นะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวใหม่นะครับ ของเราใส่เข้าไป แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็จะเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งข้างนะก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งครับ อ่ะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จสองข้างนะ เดี๋ยวก็ เราจะเสียบกลับเข้าที่เดิมนะครับ มันจะมีปลั๊กตรงรุ่นมาให้นะครับ อ่า มันจะมีปลั๊กพินตรงรุ่นนะ ผมก็ต่อแล้วก็เสียบเข้าที่เดิมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ เรียบร้อย มันก็จะมีปลั๊กอ่าจาก เครื่องนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะ อ่า นี่นะ ก็จะมารับกันตรงนี้ อ่า นี่นะครับ นี่นะ ส่วนอีกข้างนะครับก็เหมือนกันนะ อีกข้างก็ใส่ปลั๊กใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาก็จะเข้าตรงพิน เข้าจุดเดิมตรงนี้ หลังจากนั้นมันก็จะมีปลั๊กจากตัวรถนะครับขึ้นมาตรงนี้ผมก็เอาต่อเข้าเรียบร้อยนะ แบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาหลังจากที่เปลี่ยนไปนะ ก็ดูสวยขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมชอบเป็น เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีใสนะครับ สวยกว่าสีส้มนะ ส่วนตัวนะครับชอบนะครับ จากที่ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ยกชุดนี้กลับเข้ามาติดตั้งเหมือนเดิมแล้วนะเรียบร้อยนะขันน็อตเรียบร้อยนะครับ ฝั่งละสามนะข้างบนอีกสองนะครับ เรียบร้อยนะ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ <coughs> สีใสนะครับ สีใส อ่าข้างในนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นหลอดอ่า แอล อี ดี ไปแล้วนะครับ อ่านี่นะ เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะอืม ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอ่อ เปิดให้ดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไปนะ มันก็จะทำให้อ่าดูสว่างขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อ่า อ่า ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ อ่า ก็จะออกสีส้มแบบนี้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่จะเปลี่ยนชุดไฟเลี้ยวหน้านะครับ ก็ ดูคลิปผมเป็นแนวทางก็ได้นะครับก็ไม่ยากนะครับ ถอดอสองชิ้นนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นหน้าไฟหน้านะครับ แล้วก็ชิ้นด้านหลังชุดนี้เลยออกนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวชุดไฟเลี้ยวตรงนี้ได้ละ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ถ้าหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรก็มาติดตามกันครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ